เพื่อนๆได้ดู spectate กันบ้างไหมครับผม วันนี้ผมเจอทีเด็ดไว้ทุกคน ซ้ายบนสุดเลย ซ้ายบนสุด เขาชื่อ ที ที วี อ่านว่าอะไรนะ บี อาร์ ยู วี เอช ดี นะฮะผม ซึ่งคนเนี้ยถ้าคุณไปดูนะฮะ number number three ครับ number three อันดับสามของเซิร์ฟทุกคน oh my gosh ผมนี่จะพลาดได้ยังไง เพื่อนๆอยากดูไหมฮะ มากันเลย คือเราต้องมาเรียนรู้เว้ยนะฮะ เราต้องมาเรียนรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะ โอเคก็มากับทีมของเขานะ ที ที วี สามคนนะฮะ เดี๋ยวมามาวิเคราะห์กันเลยว่าเขาเลือกตัวอะไรนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ อันนี้น่าจะเจอ master ทั้งคู่เนาะ ฝั่งอันดับสองนะครับผมก็จะมีวาตาชิรากะนะฮะ แล้วก็มิสเตอร์ไมล์ support สองแล้วนะ อันนี้ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ผมว่ากระต่ายน่าจะป่า แล้วก็บานะไปล่างนะฮะ ลูคาริโอไปบนแน่นอนนะฮะ ฝั่งนี้น่าจะโอ้เดี๋ยว เอาว่ะ แก๊งมิดนะฮะ เอ็ม ไอ ดี นี่ก็ top ร้อยเหมือนกันนะ top ร้อยเหมือนกัน ฝั่งนี้ ที ที วี ก็อันนี้ top top สามเลยนะฮะ top สามแต่ฝั่งเนี้ยผมแน่ใจผมเห็นผมเห็นอยู่ เอ็ม ไอ ดี นะฮะ top ร้อยเข้ามากันเป็นแก๊งเหมือนกัน เอาละครับ แสดงว่า meta นี้นะฮะทุกคน บานะหนึ่งวาตาชิรากาสองมิสเตอร์ไมล์สามน้องกระต่ายเอสเบิร์นสี่ลูคาริโอห้าฉะนั้นไม่ต้องสืบเลยฮะ ชัวร์แน่นอนฮะเล่นกันเลยอ่ะลูคาริโอไปบนทั้งคู่แน่นอน แล้วก็ข้างล่างสามคนนะฮะก็จะเป็นบานะมิสเตอร์ไมล์แล้วก็วาตาชิรากะ ส่วนตรงกลางเนี่ย ผมว่าเป็นกระต่ายแน่นอน เพราะกระต่ายต้องการเลเวลอ่ะโอ้ยแผนเดียวกันไปโอ้ยโคตรตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวกันนะ โอเค ผมอยากดูผมอยากดูลูคาริโอก่อนนะ โอเคฮะลูคาริโอก็เหมือนเดิมนะฮะ พยายามทำแต้มให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ที่น่าสนใจคือตรงนี้ข้างล่างครับ โอเค พยายาม ทั้งคู่นะ พยายามที่จะไล่ต้อนกันนะฮะ แล้วก็แย่งชิง monster นะฮะ ทั้งฝั่งของตัวเองแล้วก็ฝั่งสายตรงข้าม ไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้ต้นเกมหนึ่งนาทีแรก สี่สิบ วินาทีผ่านไปแล้วนะครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะ ยกเว้นฝั่งนี้ฮะ มาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเดินดูการเดินเกมของเทพๆเขาเล่นกันนะ นี่ฮะ ใครมาใครมาเติมได้ก่อน ฝั่งนั้นก็จะได้เปรียบนะฮะ จะเห็นได้ว่าลูคาริโอฝั่งนี้เอ่อจะไม่รอดแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระต่ายนะฮะ เอสเบิร์นฝั่งฝั่ง mid นะฮะเขามาเติมก่อน นั่นทำให้อ่าลูคาริโอฝั่งเราเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งเราฝั่งอันดับสองเนี่ยนะฮะ เติมไม่ทันก็ไม่มีใครมาเติม แต่มาเดี๋ยวก่อนนะฮะ ข้างบนพักไว้ก่อน ข้างล่างปะทะกันแล้วฮะ เหมือนเมื่อกี้แปดโมงห้าสิบ แปดนาทีห้าสิบนะฮะ ใช่ไหม มีผึ้งใช่ไหม แล้วก็ฟาดผึ้งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จังหวะนี้ไม่ทราบว่าใครได้ผึ้งไปย้อนกลับไปดูไม่ทันนะฮะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเลยนะฮะตอนนี้ ยังปะทะกันอยู่น่าจะรอเวลา รอเวลาก่อนนะฮะพยายามแย่งชิงฝั่ง monster ฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุดแล้วก็น้องกระต่ายเนี่ยทั้งคู่นะฮะก็พยายามที่จะฟาร์มเพื่อเอาเลเวลลูคาริโอก็ทำหน้าที่ของตัวเองก็คือ เอา monster ให้เยอะที่ฝ่ายตรงข้ามเยอะที่สุดแล้วก็ทำแต้มไปเนาะโอเค มาดูตรงนี้ฮะ โอ้โห Confusion ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะฮะแล้วก็จัดการ barrier ไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเลือก sup สองแทนที่จะเอา sup หนึ่งแล้วก็ คาแม็ก defender มาแทนนะ แปลกไหม อืม จริงๆ มิสเตอร์ไมล์นี่ดีกว่าคาแม็กอีกเหรอ อันนี้ต้องมาสังเกตกันนะครับผม ข้างล่างก็รอครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ monster หมดป่าแล้วทั้งสองฝั่ง ฟาร์มกันแบบไม่เหลือสักตัวเลยดูใน minimap นะครับไม่มีเหลือสักตัวใน map เลยนะฮะฟาร์มกันเก่งมากทุกคน ข้างบนก็ให้ป่าป่ากับลูคาริโอสองตัวสู้กันนะฮะแล้วก็ ผมจะรอดูเนี่ยว่าใครจะได้เต่า เหตุผลอันใดถึงจะได้เต่านั่นเองอ่ะเอาพึ่งก่อนตอนนี้ ผมก็จะโฟกัสที่อันดับสองเป็นหลักนะฮะว่าเขาเล่นยังไงนะก็เลือก barrier แล้วก็นี่นะฮะ Confusion เข้ามา โอ้โหแรงจัดแรงจัด เอาละครับมีการเข้ามาเติมแล้วฝั่งลูคาริโอ ทั้งสองฝั่งแล้วก็น้องกระต่ายทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่เป็น ฝ่ายสีส้มเนี่ยเลือดน้อยนะวาตาชิระกะนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะได้ไปนะฮะ โอเคลูคาริโอเสร็จไปหนึ่งแล้วครับฝั่งสีส้ม โอเคจากนั้นเรามาดู skill กันหน่อยนะฮะบานะ Giga Drain กับ Petal Dance แน่นอนครับผมอันนี้ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ ส่วนลูคาริโอเล่นอะไรเอ่ย อ่า X ไม่ใช่ Extreme เล่น Bone อันนึงนะฮะแล้วก็ Extreme ป่ะหรือว่าใช้ Charge Charge นะครับ power power charge อ่ะใครจะล้าเต่าได้ตอนนี้ เหมือนว่า ฝั่งสีส้มคนอยู่เยอะกว่านะ ก็เลยได้เต่าไปนะฮะ อืม แม้ว่าฝั่งสีส้มเนี่ยลูคาริโอจะตายไปก่อนใช่ป่ะ แต่ว่ายังได้เต่าน่าจะเป็นเพราะ เป็นเพราะอะไรอ่ะอืมไม่แน่ใจเลยนะ อาจจะเป็นผิดจังหวะไปจังหวะหนึ่งแหละนะครับผมเพราะมองไม่ทันจริงๆนะ มองไม่ทันจริงๆแล้วเหมือนจะยังไม่มีอันติกันเลยนะเมื่อกี้นะ แล้วก็กลายเป็นว่าฝั่งสีส้ม นำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยมาเฝ้าโรตอมก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่าง เขาไม่ไปเอาโรตอมเหรอ สงสัยว่าจะตีป้อมนี้ให้แตกก่อนนะ แต่ฝั่งสีส้มก็ส่งคนมาป้องกันสองคนเอาอยู่เลยเหรอจริงมะเนี่ย โอ้มิสเตอร์ไมล์ ulti ไป แล้วทำให้ข้างบนฮะ เอาโรตอมกันสบายเลย เพราะว่า ฝั่ง ที ที วี เนี่ย อันดับสองของเรานะ เลือกที่จะดังป้อมข้างล่างแทนที่จะไปกันป้อมข้างบนนะฮะ และไม่เอาโรตอมนะฮะ เพราะว่าเสียเต่าไปแล้วไง เขารู้ว่าไฟอ่ะ ไฟยังไงมันก็แพ้เว้ย เพราะว่าเวลตามถูกปะ เขาก็เลยเลือกที่จะมาเอาป้อมข้างล่างดีกว่า แต่ แต่ปรากฏว่ามิสเตอร์ไมล์ทำดีมากครับเมื่อกี้ ulti ไป มิดไปนะฮะ แล้วก็วาตาชิระกะช่วยไปเอาอยู่เลยครับ ฉะนั้น ตอนนี้เนี่ย ป้อมก็ตามเวลก็ตาม มาดูกันว่า ที ที วี จะทำยังไงนะฮะ นี่ผมกดอัดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่เคยเจอ rank สูงๆมาเล่นมาก่อนนะฮะ อ่ะเนี่ย ผมจะสังเกตได้ว่าเขามากันแล้วนะ ต้องมีคนมาโซนแล้วนะ แล้วเหลือประมาณ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิ ต้อง ต้องมาโซนแล้วนะฮะ แต่มาโซนคนเดียวครับ ทำให้ฝั่ง ฝั่งสีม่วงเนี่ยได้เปรียบไหม ตอนนี้ลุ้นๆนะฮะ ลุ้นๆ ใครจะเปิดก่อน มิดหรือ ที ที วี มิดหรือ ที ที วี ยังไง มิสเตอร์ไมล์เอาว่ะ โอ้โห ผลักไม่โดนกำแพงนะ ทำให้เสียจังหวะไป เขาเลือกที่จะเข้า attack ก่อนถูกไหม เพราะว่าถ้าเข้า โอ้โห แต่ไม่ทันว่ะ เสีย เสียกันสองคนเลยฮะ เนี่ยจะสังเกตว่า S-Burn เนี่ย ทั้งสองฝั่งนะฮะ จะอยู่ จะอยู่แบบไกลๆเลย เราจะไม่เข้าปะทะนะฮะ แล้วก็ โซนเอาไว้ ไม่ให้เขาตีนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ สีแดงได้อีกแล้ว เอาว่ะ โอ้โห เลือดนิดเดียวยังสู้อีก สุดยอด โอเค ไม่น่ารอดแล้วแหละ เฮ้ย รอดเหรอ โอ้ย ฝั่งนี้ใช้ Extreme ว่ะ เอาว่ะ พลิกเกมว่ะ แต่ก็ ชนะไปก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าฝั่งนี้เกิดหมดแล้วนะครับ เขาก็มากันได้แล้ว แล้วก็มาดูข้างบน บานะ บานะโซนแล้วนะ รอเอาโรตอมนะฮะ พอได้เต่าไปสองแล้วไง จะสังเกตจากเวลฝั่ง ฝั่งขวานี่สีส้มนี่ สิบสองกันแทบจะหมดแล้วนะ เกมนำฮะ แต่ แต่อย่างว่าแหละเกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ โอเค อืม ตัวนี้ก็ฟาร์มกันไป ลูคาริโอก็ย้ายจากบนมาเล่นข้างล่างแล้วนะฮะ เล่นข้างล่างแทน ทำไมอ่ะ ทำไมถึงปล่อยให้เขาตีคนเดียวอ่ะ แล้วมาอยู่ข้างล่างห้าคนเหรอ ก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะ โอ้ my god ได้ฟรีเลยเนี่ย ได้โรตอมฟรีเลยนะฮะ เพราะว่าเลือก เลือกที่จะมาอยู่ข้างล่างกัน ต้องขอให้ชนะไฟครับ ถ้าชนะไฟเนี่ยก็จะได้ป้อมล่าง แล้วก็จะโยกไปป้อมบนได้นะ มาดูกันฮะ เอาว่ะ เออ ครบว่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว ได้ป้อมล่างแล้วฮะ ชูแล้วต้องชูแล้ว โอเคตอนนี้รอเลยใช่ไหม เฮ้ย เล่นงี้เลยเหรอ <laughs> กลาง barrier เลยเว้ย คนจริงเขาเรียกคนจริง นะครับ ถามว่าคุ้มไหมเหรอ คุ้มนะ คุ้มมากนะที่ไม่ไปเอาโรตอมแล้วมาเอาป้อมล่างแทนนะ เออ ก็คุ้มอยู่นะ โอเค โดนเปิดก่อนแล้ว ที ที วี ที ที วี โดนเปิดก่อน ผมว่าไม่รอดว่ะ ตายหนึ่ง เรียบร้อย จากห้าเหลือสี่ แล้วก็ตี Thunder เลยนะฮะ โซนตี Thunder เลย barrier มันดีตรงเนี้ยทุกคน เห็นไหม เนี่ยมันทำให้ เนี่ยเข้า จะเห็นว่าบาเลียสนะฮะ หรือมิสเตอร์ไมล์เนี่ย จะเข้าหาเอสเบิร์นก่อนตลอดเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่มี damage แล้วอ่ะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกันอะไรแล้วนะ แล้วก็ตี Thunder สบายๆแล้วนะฮะตอนนี้ แต่เลือกที่จะไม่ตีฮะ เลือกที่จะมาช่วยเพื่อนก่อน โอเค เสีย ulti ฟรีครับ ฝั่ง ที ที วี เหมือนตีล่อๆป่ะ งงเหมือนกัน อ้าว ยังไงเนี่ย เกมพลิกหรือเปล่า เหลือสองตัวแล้วนะ ฝั่งนี้ <laughs> โดนกันฮะ ลูคาริโอน่าจะมาเนี่ยแหละ เออ แต่ก็โดนลูคาริโอฝั่งนั้นรู้ทันนะฮะ อดทำแต้มไป อย่างที่รู้อยู่แล้วนะครับผม เอสเบิร์นก็พยายามทำแต้มฮะ จะเห็นว่า rank สูงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจ Thunder กันเท่าไหร่ หมายถึงว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ตี Thunder เลยนะ แม้จะนำหรือตามก็แล้วแต่นะครับผม เขาเลือกที่จะ fight กันก่อน ถ้า fight ชนะแล้วค่อยมาตี Thunder จริงๆอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าล่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่ตี Thunder กันจริงๆนะฮะ เพราะว่ามันมีคนล้านแน่นอนนะ โอ้โห ไล่ยับเลย ไล่หวดยับเลย โอ้โห ทีมอันดับสองของผม เห็นแบบนี้แล้วเศร้าแทนเลยอ่ะ เอ้ย อันดับสามนะฮะ พูดผิดเป็นอันดับสองกี่ครั้งแล้วเนี่ย โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน โอเค เดือดมาก เดือดจริงนะครับ ก็หลังจากที่ดูกันไปแล้วนะฮะ อันนี้มาถึงบทวิเคราะห์แล้วนะ บทวิเคราะห์สิ่งที่ได้อีกแล้วนะครับ จาก top five top ร้อยของเกมเลยนะฮะ อย่างแรกเลยทั้งสองทีมเนี่ย เลือกตัวแทบจะเหมือนกันเลย ที่ผมเห็นต่างเนี่ย ผมเห็นแค่ลูคาริโอมั้ง ฝั่ง ที ที วี เนี่ย top ห้า ของเราเลือกที่จะใช้ Power Punch นะฮะ แต่ฝั่ง MID เนี่ยเลือกที่จะใช้ Extreme Speed นะฮะ ก็มีข้อดีข้อเสีย Power Punch เนี่ยแรงถ้าชาร์จนะฮะ แล้วก็ Extreme Speed ใช้ได้บ่อย เพราะรี cooldown ได้บ่อย ถ้าหากเข้า fight นะฮะ ซึ่งผมว่า Extreme Speed ยังไงก็ค่อนข้างจะดีกว่านะ มันค่อนข้างที่จะ mobility เยอะนะฮะ เคลื่อนไหวไปมาได้นะ หนีได้เร็ว เข้าได้เร็วนะครับผม ไม่เหมือน Power Charge นะ ถึงจะแรงก็จริงนะ แต่แลกมาด้วยความที่ เอ่อไม่ ไม่มีความ mobility ไม่มีความคล่องตัวนั่นเองนะแล้วแต่ว่าเราถนัดทางไหนนะฮะ อย่างที่สองของเกมนี้ที่แตกต่างกันก็คือ ตอนไปฟาร์มข้างบนหมายถึงว่าฟาร์มป่าเสร็จครั้งแรกเนี่ยใครไปเติมได้ก่อนนะฮะก็จะดีกว่า นั่นเองนะฮะ เห็นกระต่ายไหมทั้งสองฝั่งเลยฝั่ง mid เนี่ยเขาไปเติมลูคาริโอก่อนทำให้ลูคาริโอฝั่งสี ที ที วี หรือสีม่วงเนี่ย เขาเริ่มที่จะ ถอยไม่ทันนะฮะเพราะโดนเติมปุ๊บก็ตายเลย กระต่ายตัวจะมาเติมก็ไม่ทันแล้วเพราะตัวยังบางอยู่นะฮะฟาร์มครั้งแรกต้องเข้าใจว่าน้องกระต่ายยังบางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็โดนทำแต้มฟรีๆไปนะ อย่างที่สามเมื่อเติมเสร็จแล้วนะฮะ ฝั่งสี ส้มหรือมิดเนี่ยเขาเลือกที่จะลงมา ก่อนนะครับ เลือกที่จะลงมาหาน้องเต่าก่อนทำให้ได้โซนก่อน แต่ก็ มันเป็นข้อดีแหละการที่ได้โซนนะฮะแต่แต่การโซนครั้งนั้นเนี่ย คือฝีมือค่อนข้างที่จะพอๆกันนะเนาะ อาจจะเป็นจังหวะไหนจังหวะหนึ่งทำให้ฝ่ายสีส้มได้เต่าตัวแรกไปนะฮะก็เลยเวลนำพอเวลนำปุ๊บเนี่ย แม้จะห่างเวลหนึ่งมันก็ โอเคแล้วอะ คือได้เต่าปุ๊บก็ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะได้ป้อมตัวแรกไปแล้วก็โยกไปหาโลตอมนะฮะ ซึ่ง ฝั่ง ที ที วี เนี่ยผม เขาเล่นคนละแผนเว้ย พอเขาเห็นว่าเป็นเกมตามใช่ป่ะเขาก็เลยเริ่มเริ่มโยกแล้ว บนสองบ้างบนสามบ้างไปกันบ้างนะฮะ ข้างล่างสามบ้างมากันบ้างอะไรอย่างนี้นะเพื่อที่ป้อมจะได้ไม่แตกเขาไม่อยากเสียป้อมไปเท่าที่ผมคิดเห็นนะ และสุดท้ายเลยนะฮะ เกือบท้ายสิเกือบสุดท้ายแล้วที่ได้เรียนรู้นะฮะก็คือว่า ฝั่งฝั่งสีส้มเนี่ย เขาเลือกที่จะมาโซนกันก่อนเลยนะฮะพอเวลนำแล้วอ่ะจะทำอะไรก็ได้แล้วถูกป่ะ ก็จะมาโซนกันก่อนฝั่งสีสีม่วงนะฮะฝั่ง ที ที วี เนี่ยก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาก่อนไม่กล้าที่จะเข้ามาโซนก่อน หรือว่าเพราะเหตุอันใดก็ไม่รู้อันนี้ก็อยู่ที่แผนของเขานะ พอไฟเข้ามาเนี่ยก็แพ้ทุกครั้งเลยเพราะว่าเวลตามนะครับผมดังนั้นฝั่งฝั่งมิดเนี่ยเขาก็เลย ได้ชัยชนะได้เต่าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายเลยสังเกตว่า Thunder เนี่ย ถ้าไม่มั่นใจจริงๆเขาไม่ตีกันนะเว้ย เออ สงสัยผมต้องทำคลิปสอนแล้วว่า ต้องตี Thunder หรือตี Zapdos เมื่อไหร่นะฮะ ต้องเวลาที่มั่นใจจริงๆคือผมสังเกตมาหลายเกมแล้วนะผมดูประมาณหนึ่งแล้วล่ะหลายๆสิบเกมแล้วอะ สำหรับหมวก Spectate นะฮะ คือเขาไม่เน้นไม่เน้นตี Thunder นะฮะเขาจะโซนมากกว่า คือถ้านำแล้วอ่ะเขาจะไปยัด ไปยัดห่วงฝั่งหนึ่งเลยเว้ย ข้างล่างหรือก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นข้างล่างนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> มันง่ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ยัดเข้าไปเลยห้าคนนะฮะแล้วก็ชูดทำแต้มให้ได้ในตอนที่ Thunder เกิดนะฮะ ดังนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอเห็นว่าเขามาห้าข้างล่างปุ๊บอะก็ต้องแบ่งคนมาแล้วนะครับ ก็ไปตี Thunder ได้ช้านะครับ พอแบ่งคนมาปุ๊บอะแล้วถ้าตี Thunder ไม่สำเร็จปุ๊บอะกลายเป็นว่าฝั่งที่มาฝั่งที่แต้มนำแล้วอะแล้วได้ป้อมอีกอะแล้วก็แพ้ fight อีก แล้วก็ชนะ fight อีกนะฮะทำให้เกมนำไปอีกแล้วก็อาจจะมาโซน Thunder หรืออะไรก็แล้วแต่ไปนะฮะ ดังนั้นข้อคิดเห็นข้อที่ได้อันนี้จริงๆอีกอันนึงก็คือไม่ควรที่จะตี Thunder นั่นเองนะฮะ แต่ละหลังจากที่ได้ดูประสบการณ์จริงๆมันมันไม่เหมือนที่เราเล่นกันในเกมเลยว่าเหมือนเล่นกันคนละเกมอ่ะ เห็นป่ะ เออ ประมาณนี้เลยนะ ก็วันหยุดก็ยังไงก็ลองดูบทวิเคราะห์ดูแล้วก็มาลองคิดกันดูเนาะว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองไปดูกันอีกนะฮะ เผื่อเจอแบบคนดีๆเด็ดๆนะฮะ อันนี้ก็คือคือกดเป็นทีมแล้ว ความสนุกมันก็จะอีกแบบนะ จะมีความตึงเกิดขึ้นนะ ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครได้ความรู้ก็ยินดีสำหรับใครที่รู้แล้วหรือว่าอะไรแล้วก็ลองเรียนรู้กันอีกเรื่อยๆนะฮะ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับผมสำหรับวันนี้ช่อง LateSleeper ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังบทวิเคราะห์กันเนาะ หวังว่าจะได้อะไรดีๆกลับไปนะครับ ขอบคุณครับ